โอเคนะครับในเช้าวันนี้นะครับก็เรามาพบกันอีกครั้งในซูมวันนี้นะครับวันนี้นะครับผมจะมาสรุปสิบกฎนะครับที่เรียกได้ว่านะครับมีการพูดถึงมีการสรุปมีการยืนยันมีการ confirm นะครับจากผู้ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับแล้วก็อัปเดตที่สุดเลยว่าสิบข้อนี้นะครับคือสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับจากคนที่ประสบความสำเร็จพูดถึงมากที่สุดนั่นเองนะครับนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า เอ่อ เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมองหาความสำเร็จนะครับหลายๆครั้งนะครับเราก็อยากจะรู้ว่าความสำเร็จนั้นหน้าตาเป็นยังไงความสำเร็จนั้นต้องเดินทางไปทางไหนนะครับเราก็มีโอกาสได้พูดคุยสอบถามเรียนรู้นะครับรวมถึงอ่านหนังสือมากมายนะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นข้อมูลนะครับที่ถูกเขียนมานานมากแล้วนะครับในอดีตนะครับนะครับคำถามที่น่าสนใจก็คือแล้วความสำเร็จในยุคนี้นะครับเอ่อ เป็นอย่างไรความสำเร็จในยุคนี้ต้องทำอะไรบ้างนะครับแล้วคนที่ประสบความสำเร็จนะครับพูดถึงนะครับวิธีการไหนบ่อยที่สุดมากที่สุดนั่นเองนะครับวันนี้ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วนะครับพิมพ์เลขห้ารัวๆมาในห้องแชทนะครับใครไม่สะดวกพิมพ์ไม่เป็นไรนะครับขับรถกันต่อก็ได้นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผม โอเคนะครับอันนี้ก็คือสิบข้อนะครับที่รวบรวมเอาไว้นะครับต้องแม่ลืมใส่แอนิเมชันนะฮะทุกคนก็เลยเห็นสิบข้อไปเลยนะครับไม่เป็นไรเพราะว่าเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เป็นช่วงเช้าแล้วก็ขับรถหรือเดินทางหรือทำอะไรกันอยู่นะฮะเรามาดูกันทีละข้อครับแน่นอนว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จสิ่งแรกที่เราต้องทำเราต้องรู้ก่อนว่าไอ้ความสำเร็จของเราเนี่ยอะไรคือจุดหมายปลายทางนะครับอะไรคือ ความสำเร็จของเราอะไรคือเป้าหมายของเราวันนี้นะครับ ทุกๆคนพูดถึงนะครับการ set goal การตั้งเป้านะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราถามตัวเราเองว่านะครับเราได้ตั้งเป้าหมายของตัวเราเองไว้จริงๆหรือเปล่านะครับวันนี้เราอาจจะบอกว่าเราอยากเราเราอยากร่ำรวยไอ้คำว่าร่ำรวยของเราเนี่ยคือยังไงครับมีรายได้เดือนละ ห้าแสน บาทมีรายได้เดือนละหนึ่งล้านบาทหรือมีรายได้จาก passive income มากกว่ารายจ่ายประจำอ่านะครับมีรายได้จาก passive income มากกว่ารายจ่ายประจำแปลว่าอะไรครับการมีรายได้ passive income มากกว่าการที่เรามากกว่ารายจ่ายประจำนั่นก็คือคุณมีอิสระทางด้านการเงินนั่นเองคุณไม่ต้องทำงานและคุณก็ไม่ต้องกังวลเรื่องรายจ่ายเช่นกันวันนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันเริ่มต้นด้วยการกำหนด จุด กำหนดปลายทางก่อนกำหนดก่อนว่าเราจะไปจบที่ไหนกำหนดเส้นชัยของเราก่อนเราจะไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าความสำเร็จของเราคืออะไรถ้าเราไม่กำหนดว่าปลายทางการเดินทางเราอยู่ที่ไหนบางท่านนะครับบอกว่าโอเคความสำเร็จในการทำธุรกิจก็คือนะครับสามารถที่จะนะครับลาออกจากงานประจำได้โอเคนะครับปลายทางความสำเร็จของเราก็คือการที่จะปลดหนี้สินของเราได้โอเคปลายทางความสำเร็จเราคือการมีเงินสดเก็บในบัญชีธนาคารสิบล้าน ได้หมดดีหมดครับแต่หัวใจสำคัญอยู่ที่ว่าเราได้กำหนดเป้าหมายที่มันเป็นเป้าหมายแบบเฉพาะเจาะจงแล้วหรือยังนะครับร่ำรวยดีครับอะไรคือร่ำรวยนะครับนะครับอิสระทางการเงินดีครับอะไรคืออิสระทางการเงินนะครับมีความสุขความสุขของเราคืออะไรล่ะกำหนดตรงนี้ให้ชัดนะครับนี่คือสิ่งแรกสิ่งเริ่มต้นที่คนที่ประสบความสำเร็จพูดถึงมากที่สุดและพูดถึงตรงกันมากที่สุดครับเพราะในวันนี้นะครับคำถามแรกคุณมีเป้าหมายแล้วหรือยังนะครับคุณมีเป้าหมายแล้วหรือยังคำถามที่สองครับนะครับแล้วเป้าหมายเหล่านั้นเนี่ยมันวัดได้หรือเปล่านะครับก็คล้ายๆกับที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับเฉพาะเจาะจงแล้วมันต้องวัดได้นะครับวัดได้นะครับในเชิงปริมาณนะฮะยิ่งดีเลยนะครับเป็นตัวเลขได้ยิ่งแจ๋วเลยนะครับอย่างเช่นอีกห้าปีนับจากนี้จะมีเงินสดในบัญชีสิบล้าน นะครับจะมีเงินสดในบัญชีสิบล้านนะครับเราเอ่อตั้งเป้าหมายความสำเร็จของเราก็คืออ่าสิบปีหลังจากนี้อยากจะมี passive income จากธุรกิจเดือนละหนึ่งล้านบาทนะครับหรือสามปีอยากมี สองแสน นะครับห้าปีอยากมี ห้าแสน อันนี้คือการวัดได้ทำไมมันต้องวัดได้ครับ เพราะเป้าหมายที่วัดไม่ได้ที่มันเป็น นามธรรมมากจนเกินไปบางทีมันทำให้เราเนี่ยไม่รู้ว่าเราใกล้ถึงความสำเร็จเหล่านั้นแล้วหรือยังเราไม่รู้นะครับว่าเราเดินทางมาถูกทางหรือเปล่าและเราใกล้มันแล้วหรือยังเพราะฉะนั้นการตั้งเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงนะครับและสามารถที่จะวัดได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเชิงปริมาณยิ่งทำให้เรานะครับมีโอกาสสำเร็จมากขึ้นนะครับข้อที่สามครับนะครับข้อที่สามนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเซตเป้าหมายที่นะครับสามารถที่จะ เขาเรียกว่าสำเร็จได้นะครับเซตเป้าหมายที่เราสามารถที่จะได้รับมันได้ใช้คำนี้เนาะนะครับอย่างเช่นผมอาจจะเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง นะครับที่ไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวยมากแล้วก็ไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมเขาเรียกว่าอากาศยานนะนะครับผมแล้วผมตั้งเป้าหมายว่าผมจะไปย้ายถิ่นฐานย้ายบ้านไปอยู่ดาวอังคารแบบนี้อาจจะเป็นเป้าหมายที่ เฉพาะเจาะจงนะครับอาจจะบอกว่าอีกสามสิบปีผมจะไปอยู่ดาวอังคารก็อาจจะเป็นแบบว่าโอ้โหเฉพาะเจาะจงแล้วก็วัดได้ด้วยแต่ว่าเอ๊ะผมจะ achieve มันได้หรือเปล่านะครับ achieve มันได้หรือเปล่านะครับอ๋อหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะแต่เรามันต้องฝันให้ใหญ่ฝันให้ไกลไว้นะมันอาจจะทำให้เป็นแรงขับเคลื่อนทำให้เราเนี่ยสร้างจรวดสร้างบ้านสร้างอะไรก็ได้ก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับบางคนครับแต่ใน บริบทของตัวผมเองความหมายก็คือในในสภาพแวดล้อมตัวผมเองเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นเป้าหมายที่ achieve ไม่ได้แต่ถ้าผมเป็นคุณอีลอน มัสก์นี่อาจจะเป็นเรื่องที่ achieve ได้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองปรับดูว่านะครับอะไรคือเป้าหมายที่สามารถที่ตัวคุณเองสามารถที่จะทำให้มันได้ นะครับอ่าอย่างเช่นนะครับผมอาจจะบอกว่า โอเคผม อีกสิบปีนะครับนะครับผมตั้งเป้าหมายจะเป็นนักกีฬาโอลิมปิกนะครับที่วิ่งร้อยเมตรที่เร็วที่สุดในโลก มันอาจจะฟังดูแบบ เฉพาะเจาะจงมันอาจจะมีการวัดค่าได้นะครับแต่อีกสิบปีหลังจากนี้ผมอายุห้าสิบห้านะฮะผมจะเป็นนักกีฬาโอลิมปิกที่วิ่งร้อยเมตรเร็วที่สุดในโลกเนี่ยมันอาจจะเป็นเป้าหมายที่ achieve หรือได้รับเนี่ยหรือสำเร็จเนี่ย ยากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้ นะครับกุศโลบายหรือว่าสิ่งที่มันอยู่เบื้องหลังเนี่ยของการตั้งหมายที่มันเป็นไปได้เนี่ยก็คือถ้าเราตั้งเป้าหมายที่มันไม่เป็นเป็นไปไม่ได้เหมือนเมื่อสักครู่นะครับ มันจะไม่มีแรงขับเคลื่อนนะครับมันจะไม่มีแรงผลักดันให้ผมเนี่ยพยายามที่จะ ทำนะครับเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้นนะครับหรือในอีกมุมนึงนะครับเราพยายามจนถึงขีดสุดพยายามเต็มที่พยายามเต็มที่พยายามที่แต่เป้าหมายนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เนี่ยนะครับสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ย มีความรู้สึกผิดหวังมีความรู้สึกเสียใจนะครับและทำให้เราเนี่ยนะครับอาจจะไม่อยากจะตั้งเป้าหมายนะครับหรือว่าขาดแรงจูงใจไปนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าสามข้อนี้เนี่ยฟังดูแล้วสมเหตุสมผลนะครับพิมพ์เลขห้ามาทั้งแชทหน่อยนะครับพิมพ์เลขห้ามานะครับเราเริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงเราตั้งเป้าหมายที่มันวัดได้และต้องเป็นเป้าหมายที่มันสามารถที่จะเป็นจริงได้นะครับ ข้อสี่เนี่ยสำคัญมากครับ relevant relevance matter นะครับเขาบอกว่าความเกี่ยวข้องความเกี่ยวโยงเนี่ยมันสำคัญมากในจุดนี้เนี่ยเขาบอกว่าการที่เราตั้งเป้าหมายอะไรที่มันเกี่ยวกับตัวเรา ที่มันเชื่อมโยงกับตัวเราเชื่อมโยงกับชีวิตเราเชื่อมโยงกับงานที่เราทำเนี่ย นะครับหรือสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราอยากได้จริงๆสิ่งที่ เอ่อเป็นแรงผลักดันเราได้จริงๆอันนี้สำคัญมากเขาบอกเวลาเราตั้งเป้าหมายอะไรที่มันไม่ใช่เป็นแรงผลักดันเราเนี่ยมันจะ มันจะไม่มีแรงขับเคลื่อนน่ะผมยกตัวอย่างเช่นวันนี้ผมบอกว่าโอเค ผม อยากเล่นไอซ์สเก็ต แล้วก็อยากเป็นแชมป์ เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งโอลิมปิก โอ้ทุกอย่างเฉพาะเจาะจงทุกอย่างดูดีมีความเป็นไปได้ด้วยนะอาจจะเป็นไปได้ก็ได้สำหรับคนอายุเยอะเนาะเอางี้ดีกว่าอายุถ้าพูดถึงอายุต้องบอกอย่างนี้ ผมอยากจะเป็นแชมป์ เต้นแทงโก้ ทุกอย่างเหมาะหมดเลยนะเฉพาะเจาะจงภายในอีกห้าปีข้างหน้าอืมวัดได้ด้วยนะครับเป็นแชมป์ประเทศไทยได้เหรียญทองนะครับ achieve ได้มันก็ achieve ได้นะเพราะว่าคนเต้นก็อายุเยอะกันเยอะๆเยอะแยะนะครับแต่มัน เกี่ยวโยงกับความชื่นชอบผมไหมนะมันเชื่อมโยงกับผมไหมมันเป็นแรงผลักดันผมไหมคำตอบคือมันไม่มีเลย มันผมไม่ได้อยากจะไปเต้นแทงโก้อะนะครับคือมันก็ไม่ได้มีแรงผลักดันนะครับพอมันไม่มีแรงผลักดันปุ๊บผมก็จะไม่ลงมือทำนะผมก็จะไม่ลงมือทำนะครับตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญมากๆวันนี้เวลาเราทำธุรกิจครับบางทีเราตั้งเป้าตามอุปทานหมู่ อุปทานหมู่คืออะไรอ๋อเห็นคนนี้เขาตั้งเป้าเป็นตำแหน่งนี้เห็นคนนี้ตั้งเป้าไปทริปนี้เห็นคนนี้ตั้งเป้าพิชิตนั่นพิชิตนี่คำถามคือมันมันมันเกี่ยวโยงกับคุณจริงๆหรือเปล่ามันมีความเชื่อมโยงกับตัวคุณหรือเปล่ามันมีแรงผลักดันกับตัวคุณหรือเปล่า นะครับถ้ามันไม่ถ้าตำแหน่งไม่ใช่แรงผลักดันของคุณคุณอาจจะต้องเอารายได้หรือเปล่าที่เป็นแรงผลักดันของคุณ นะครับ แต่เวลาคุณตั้งรายได้แล้ว คุณจะต้องวางกลยุทธ์ต่อไปว่า การที่คุณจะได้รายได้แบบนี้เนี่ยมันมาได้ยังไง บางครั้งมันอาจจะมีตำแหน่งอยู่ในระหว่างการเดินทาง เพื่อที่จะไปพิชิตเป้ารายได้ที่เป็นแรงผลักดันของคุณ นะครับ ตั้งแบบนี้มันจะผลักดันให้คุณลุย แต่ถ้าคุณเอาตำแหน่งขึ้นมาเป็นตัว ชูโรงเนาะนะครับ แล้วเอารายได้มาเป็นองค์ประกอบรองลงมา มันอาจจะไม่มีแรงผลักดันมากพอให้คุณไปก็ได้ อันนี้สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นกลับมา recheck เป้าหมายของคุณตัวคุณเองว่ามันเชื่อมโยงกับตัวคุณหรือเปล่า มันเชื่อมโยงกับความชื่นชอบของคุณหรือเปล่า เวลาคุณดูมันแล้วอ่ะคุณฮึกเหิมหรือเปล่านะครับ บางคนบอกว่าตั้งเป้าหมายด้วยวัตถุสิ ซื้อบ้านสินะครับโหเอารูปบ้านมาแปะนะครับ ก็พยายามใหญ่เลยนะครับ ผมเองเป็นคนหนึ่งที่ผมไม่มี drive เรื่องบ้าน เวลาผมดูรูปบ้านแล้วผมเฉยๆ ไม่ใช่ไม่อยากได้นะครับ แต่มันไม่ มันไม่ฉุดให้ผมลุกขึ้นมาจากความ เบื่อหน่าย มันไม่ฉุดให้ผมลุกขึ้นมาจากวันที่มันหมดแรงอะนะครับ แต่ถ้าเป็นสำหรับผมนะ ถ้าเป็นเรื่องรถนี่สู้ตายนะครับนะครับ ถ้าเอารูปรถมาแปะเอารูปรถที่ผมชอบมาเนี่ยมาแปะนะ โอ้โห ผมสู้ตายเลย เบื่อเบื่อเหนื่อยเซ็งๆ เห็นรูปรถเนี่ยลุกขึ้นมาทำงานได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้หาอะไรที่มันทำให้คุณลุกขึ้นมาในวันที่คุณเหนื่อยล้า ในวันที่คุณเบื่อหน่ายนะครับ เหนื่อยล้าไม่ต้องเดินเข้าป่านะครับ เหนื่อยล้าให้กลับมาดูเป้าหมายซะนะครับ อันนี้คือข้อที่สี่สำคัญมากๆนะครับ อยากเน้นย้ำ ข้อที่ห้าครับเขาเรียกว่า time bound goal time bound goal ก็คือเป็นเป้าหมายที่มีเวลาเนี่ยเข้ามาเชื่อมโยง ความหมายของการมีเวลาเข้ามาเชื่อมโยงคือมีกำหนดเสร็จนั่นเอง เป้าหมายที่มันไม่มีกำหนดเสร็จ มันก็ไม่ต่างอะไรกับฝันกลางวันครับ ก็ฝันไปวันๆนะครับ อย่างเช่น เป้าหมายที่ นะครับเอ่ออย่าผมอยากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดไหนงวดไหนก็ไม่รู้อ่ะนะพอมึงงวดไหนมันก็ไม่รู้อ่ะคุณก็อาจจะไม่ตั้งใจฝัน คุณก็อาจจะไม่ตั้งใจซื้อ คุณอาจจะไม่ตั้งใจวิเคราะห์เลขก็ได้นะเพราะฉะนั้นวันนี้เองนะฮะการที่มีกำหนดเสร็จสำคัญมาก อยากลดน้ำหนักให้ได้สิบโล กี่ปีอ่ะสามสิบปี โอ้โหสามสิบปีลดปีละสามขีดนะครับ มันก็ไม่เร้าใจที่จะทำมันก็ไม่กำหนดเสร็จนะครับ การมีกำหนดเสร็จ มันจะสร้างเขาเรียกว่า sense of urgency ครับ มันก็จะสร้างความรู้สึกของความเร่งด่วน ให้บอกเฮ้ยไม่ได้แล้ว เราจะต้องทำรายได้เดือนละห้าแสนภายในสามปีนี้นะเฮ้ยไม่ได้แล้ว ที อาร์ Go กำลังเออโทษครับ คอเลสตินกำลังจะเปิดตัวสิ้นปี บี อาร์ เรายังน้อยอยู่เลย เราจะต้องสร้าง สิบ บี อาร์ ก่อน ที อาร์ Go เปิดตัวนี้นะด่วนเลยออกไปสปอนเซอร์ออกไป recruit เพราะเราต้องการ สิบ บี อาร์ นะครับนี่คือ time bound goals นะครับข้อที่หกครับเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่คนที่ประสบความสำเร็จทั่วโลกทำแล้วเหมือนกันแล้วก็ confirm ว่านี่คือวิธีการที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้มากขึ้นในชีวิตนั่นคือ write down your goals ให้เขียนเป้าหมายคุณลงมาในที่ที่คุณเห็นได้ คนที่เขียนเป้าหมายลงอย่างชัดเจนนะฮะจะทำให้เขาประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่ไม่เขียนเป้าหมาย เพราะฉะนั้นนะครับการเขียนเป้าหมาย การรีวิวเป้าหมาย การเขียนมันซ้ำแล้วซ้ำอีก การ visualize มัน การทำ dream board นะครับ มันคือสิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะครับดังนั้นนะครับดังนั้นนะครับวันนี้นะครับฟังตรงนี้เสร็จแล้วมานั่งเขียนเป้าหมายมานั่งรีวิวมันใหม่สิเฮ้ยเราเคยทำ Dream Map นี้เราเอาไปเก็บไว้ที่ไหนเอากลับมาติดใหม่ครับเอากลับมาดูใหม่นะมันจะช่วยคุณประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับและมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับอันนี้เป็นหัวใจสำคัญข้อที่หกใครฟังมาหกข้อแล้วรู้สึกว่าโอ้จริงด้วยมันมีบางข้อที่เราอาจจะลืมหรือตกหล่นไปนะครับแล้วมีบางข้อที่เราทำได้ดีแต่ฟังวันนี้เราจะทำหกข้อให้มันสมบูรณ์มากขึ้นพิมพ์เลขหกมาพิมพ์เลขหกมานะครับโอเค ข้อที่เจ็ดนะครับนะครับเป็นสิ่งที่นะครับผมเองเนี่ยนะครับ ใช้เวลานานมากนะครับในการเรียนรู้มัน ใช้เวลานานมากนะครับที่ลืมมันไปนะครับจนรู้สึกได้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยที่บางครั้งเนี่ยเราไม่พิชิตเป้าหมายเนี่ยเพราะเราลืมข้อที่เจ็ดนั่นเองก็คือการ break goals into smaller tasks นะครับการแตกเป้าหมายนั้นนะครับแตกเป้าหมายนั้นนะครับให้มันเป็น งานที่เราต้องทำเป็นหัวข้อย่อยๆ นะครับงานที่เราต้องทำเป็นหัวข้อย่อยๆนะครับเป้าหมายปลายปีสมมุตินะครับ เป้าหมายปลายปีนะครับผมต้องการรายได้เดือนละ สองแสน บาทนะคำถามคือ สองแสน บาทเกิดได้ได้ยังไง สองแสน บาทเกิดจากการมีนะครับ ประมาณ ห้าสิบ exec เอ่อ ห้าสิบ บี อาร์ การที่เราจะมี ห้าสิบ บี อาร์ นะครับเราจะต้องมีอย่างน้อย สี่ บี อาร์ ติดตัวเอาจริงๆ สี่ บี อาร์ ไม่พอเราต้องมี หกถึงแปด บี อาร์ ติดตัวอ่านะครับ หกถึงแปด บี อาร์ ติดตัวนะครับและใน บี อาร์ ที่เราเข้ามาที่เราเอ่อสร้างเนี่ยจะต้องเป็น อี บี พี เป็นอย่างน้อยนี่เราต้องเริ่มย่อยลงมาแล้วนะนะพอย่อยมาอ๋อโอเคเดือนนี้เดือนเจ็ดแล้วเราเหลือเวลาอีกห้าเดือนเหลือเวลาอีกห้าเดือนต้องทำอะไรบ้างนะครับแปลว่าเดือนนี้นะครับวันนี้วันที่ยี่สิบหกเราจะต้องสร้างให้ได้อย่างน้อยเนี่ย สองถึงสาม frontline ติดตัวแล้วอ่ะโอเคมีเวลาสี่วันต้องมีอ่ะเอาไปเลยสี่ frontline สี่ แอล ไอ ติดตัว recruit ให้ได้วันละสายนะครับ recruit ให้ได้วันละสายนั่นคือการแบ่งย่อยของเรานะการจะ recruit ให้ได้วันละสายหนึ่งรายชื่อต้องมีประมาณพันรายชื่อมีหรือยังไม่มีรีบเขียนเดี๋ยวนี้เลยหลังจบ conference เช้านี้เขียนเลยนะครับต้องโทรหาคนวันละร้อยคนเพื่อที่จะมีคนรับนะเราประมาณสิบกว่าคนออกไปสปอนเซอร์เขียนแผนแล้วจะมีหนึ่งคนทำงานกับเราเมื่อคุณแตกเป้าหมายมาเป็นย่อยย่อย สิ่งที่ต้องทำนะครับย่อยๆแล้วให้โฟกัสให้จดจ่อกับ task เล็กๆเหล่านั้นแล้วพิชิตมันให้ได้ โฟกัสกับ task ย่อยๆเหล่านั้นไม่ต้องไปสนใจผลลัพธ์แล้วครับเมื่อคุณรู้แล้วว่าเป้าของคุณคืออะไรคุณแตกกลยุทธ์แยกย่อยมาว่าต้องทำอะไรเราบ้างให้คุณจดจ่อกับการทำงานเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นให้ครบจบและสมบูรณ์ในทุกๆขั้นตอนสุดท้ายปลายทางผลลัพธ์มันออกมาเองครับผลลัพธ์มาออกมาเองนะครับอย่าไปกังวลว่าเฮ้ยเหลือแค่สี่วันเองจะทำได้เหรอไม่ต้องสนใจครับหน้าที่เราคือแยกย่อยออกมาแล้วโฟกัสงานย่อยๆเหล่านั้นให้จบครับโฟกัสงานย่อยๆเหล่านั้นให้จบนะครับข้อที่แปดครับ stay commit นะครับเป็นเรื่องปกติมากนะครับที่ระหว่างการเดินทางไปสู่เป้าหมายเราจะเกิดการไขว้เขวเราจะเกิดการหมดแรงเกิดการหมดกำลังใจ เกิดการท้อเกิดคำถามนะกับตัวเองว่า เราทำอะไรอยู่วะนะครับเราจะไปที่นี่จริงเหรอมันจะได้จริงเหรอฉันจะทำได้จริงเหรอมันมีคำถามเหล่านี้เกิดขึ้นตลอดเวลาครับการ commit กับเป้าหมายของตัวเองนะครับมันจะเป็นตัวช่วยพาคุณไปสู่ความสำเร็จเหล่านั้นเพราะฉะนั้นการ stay commit นะครับสำคัญมากเราจะ stay commit ได้ได้ยังไงอันแรกเลยครับหาคนที่มี passion หาคนที่มีไฟนะครับอยู่รายรอบตัวเรานะครับอาจจะเป็นคนในกลุ่มเดียวกันมีเป้าหมายคล้ายๆกันหรือบางทีเป็นเพื่อนกลุ่มอื่นก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องทำธุรกิจเดียวกันไม่ต้องทำอาชีพเดียวกันแต่เป็นคนที่เขาโฟกัสกับเป้าหมายกับเป้าหมายเขามีไฟตลอดเวลาบางทีการพูดคุยกับคนอื่นที่เขามีไฟตลอดเวลาเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจได้เช่นกันเพราะฉะนั้นการ stay commit นะครับหัวใจสำคัญก็คือกลุ่มคนนะครับสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ด้วยนะครับการฟังซีดีการฟังเรื่องราวความสำเร็จของคนอื่นบางครั้งก็เป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากๆให้เรานะครับมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ลุยต่อในเป้าหมายของตัวเองครับ ข้อที่เก้าครับมองหาการสนับสนุนหรือมองหาความช่วยเหลืออันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยทีเดียวบางครั้งระหว่างทางการเดินทางของเราครับนะมันอาจจะเจอความท้าทายมันอาจจะเจอ challenge ต่างๆนะครับบางครั้งเราแก้มันได้บางครั้งเราแก้มันไม่ได้การแก้มันไม่ได้ ปัญหาหรือความท้าทายบางอย่างมันเพียงแค่วางมันไว้นะครับแล้วหันไปทำอย่างอื่นแต่บางอย่างมันแก้ได้ครับและมีใครบางคนเคยผ่านกระบวนการเหล่านั้นมาแล้วโชคดีมากครับในธุรกิจเรานะครับเรามีคนที่ประสบความสำเร็จเคยผ่านกระบวนการเหล่านั้นมาแล้วสอบถามพูดคุยเรียนรู้จากเขาครับนะครับหาได้จากเทรนนิ่งหาได้จากนะครับหนังสือที่เราอ่านนะครับแล้วก็หาได้จากการพูดคุยสอบถาม upline ของเรานะครับเชื่อนะครับ upline ที่ผ่านประสบการณ์เหล่านี้มาแล้วจะประหยัดเวลาคุณมากๆนะบางครั้งนะครับสิ่งที่คุณคิดมาเป็นวันนะครับเขาตอบได้ทันทีเพียงแค่คุณยกหูโทรศัพท์ไปถามเขา การมองหาการช่วยเหลือหรือการสนับสนุนนะครับจะช่วยคุณเข้าถึงความสำเร็จได้ง่ายขึ้นครับและข้อสุดท้ายครับการเฉลิมฉลองทุกๆความสำเร็จย่อยต่างๆนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าจิตใจเราฟูใจเราฟูใจเราพองโตครับใจเราชื่นมื่นใจเรารู้สึกอืมใช่เรามาถูกทางแล้วมนุษย์ทุกคนนะครับชอบความสุขครับเพราะฉะนั้นเราต้องหล่อเลี้ยงจิตใจเราหล่อเลี้ยงจิตใต้สำนึกเรานะครับด้วยความสำเร็จย่อยๆนะครับแต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหนะครับฉลองถี่จัดนะฮะถี่จนไม่มีเวลาทำงานนะฮะก็ตั้งให้มันท้าทายนิดๆอย่างเช่นโอเควันนี้ต้องโทรร้อยคอลร้อยรายชื่อนะครับเพื่อที่จะมีนัดยี่สิบรายชื่อได้นะครับ แล้วก็ออกไปนำเสนอให้ได้คุณอาจจะบอกว่าโอเคความสำเร็จแรกนะครับการเฉลิมฉลองแรกโดยการ ไปกินทีอาโกโปรตีนเชคหนึ่งแก้วนะครับตอนที่เราโทรครบร้อยรายชื่อนั่นก็เป็นความสำเร็จย่อยก็ได้นะครับแต่ถ้าวันนี้จบวันนะครับคุณสามารถปิดได้หนึ่ง แอล ไอ ไปไปกินเลยบุฟเฟ่นะครับเต็มที่เต็ม max นี่คือการเฉลิมฉลองทุกๆ milestone หรือทุกๆขั้นทุกๆหลักนะครับของความสำเร็จ เพื่อที่ทำให้คุณเนี่ยนะครับมีความเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงจิตใจเรานะครับหล่อเลี้ยงจิตใจเราเพราะการเดินทางไปสู่เป้าหมายเมื่อเมื่อเรียกว่าการเดินทางสู่เป้าหมายมันย่อมมีความท้าทายรอเราอยู่นะครับ กำลังใจความสุขของตัวเราเองมันจะเป็นตัวช่วยให้เรานะครับเดินหน้าต่อไปนะครับนี่ก็คือสิบกฎนะครับที่คนที่ประสบความสำเร็จพูดถึงเหมือนกันมากที่สุดนะครับนี่คือสิบสิ่งที่คนที่สำเร็จทำเหมือนกันมากที่สุดในยุคนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับสิบข้อนี้ไม่มีอะไรแปลกใหม่ถ้าวันนี้คำถามในใจคุณก็คือ เอ๊ะ นะครับสิ่งที่เราเรียนรู้อยู่เนี่ยมันถูกพูดถึงถูกกล่าวถึงมาเป็นสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบปีหรือร้อยปีแล้วมันจะยังใช้ได้อยู่ในยุควันนี้หรอนี่คือการ confirm ครับเพราะนี่คือสิบข้อที่คนที่ประสบความสำเร็จในยุคปัจจุบันพูดถึงเหมือนพูดถึงเหมือนกันมากที่สุดครับดังนั้นถ้าวันนี้เป้าหมายและความสำเร็จคือสิ่งที่คุณต้องการสิบข้อนี้นะครับนะครับเป็นสิ่งที่จะช่วยคุณได้ใครรู้สึกว่าสิบข้อนี้มีประโยชน์จังเลยพิมพ์เลขสิบมาพิมพ์เลขสิบมาครับ